กรณีที่บริษัทที่ผลิตชิ้นส่วน ลำตัวของเครื่องบิน ชื่อดังในอเมริกาถึงข่าวปลดพนักงาน เนื่องจากยอดขายในไตรมาสที่สองย่ำแย่อย่างมากๆ เท่าที่เคยมีมาทำให้ต้องมีการปลดพนักงาน หนึ่งพันหนึ่งร้อย คน เยอะมากๆนะครับ บริษัทนี้มีชื่อว่า Spirit Aerosystem Holdings นะครับหรือถ้ามีคำว่า Holding ก็แสดงว่าเป็นบริษัทแม่เนี่ยนะฮะ ก็จะมีบริษัทในเครือยุบยุบยุบไปหมด แต่ว่าชื่อเนี่ยก็คือ Spirit Aerosystem Holding นะครับ บริษัทนี้นี่นะครับเป็นซัพพลายเออร์หรือว่าเป็นบริษัทที่ร่วมผลิตชิ้นส่วนต่างๆ ให้กับเครื่องบิน เนื่องจากว่าเป็นบริษัทที่ตั้งอยู่ในอเมริกา เพราะฉะนั้นลูกค้าขาใหญ่ของเขาเนี่ยก็คืออะไรครับ Boeing Incorporation หรือเป็นบริษัทที่ผลิตอากาศยานเครื่องบินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในอเมริกานั่นเองครับ บริษัท Spirit Aerosystem Holding เนี่ยนะครับ เขาจะผลิตพวกชิ้นส่วนตรงไหนทราบไหมฮะลำตัวเครื่องบิน ก่อนที่ยังก่อนที่จะประกอบ ไม่ว่าจะประกอบปีกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้ทาสีเนี่ยถ้ามองไกลๆเนี่ยมันคล้ายๆกับฮอทดอกฮอทดอกเลยนะจนกระทั่งพักหนึ่งเนี่ยนะฮะบริษัท Spirit Aerosystem Holding ตอนนั้นเจอวิกฤตของเครื่องบินรุ่น Boeing เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ ซึ่งไม่สามารถนำเครื่องขึ้นได้ เพราะเจอวิกฤตการณ์ของโศกนาฏกรรมสองครั้งซ้อน ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า สามร้อย ศพเนี่ยนะฮะก็ทำให้ทางการของอเมริกามีการสั่งให้นำเครื่องบินตัวนี้ ที่อยู่ในสายการบินลูกค้าทั่วโลกจอดสนิท ตรวจพิสูจน์และรับรองกันใหม่เกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรมซอฟต์แวร์ในการทำการบิน ทีนี้ก็ทำให้ต้นทางซึ่งคือบริษัทตัวนี้นะครับ Spirit Aerosystem เนี่ย มันก็จะมีชิ้นส่วนที่ยังไม่ได้ประกอบเลย เพราะว่าตอนนี้ถูกจอดเครื่องรุ่นดังกล่าวอยู่ ต้นทุนพุ่ง ส่งมอบของไม่ได้ นะครับค่าใช้จ่ายพุ่ง และอีกประการหนึ่งพอมาเจอโควิด สถานการณ์ของผู้ผลิตเครื่องบินทั่วโลกตอนนี้ย่ำแย่หมด ปลดคนงานลดเข็มขัดทุกสิ่งทุกอย่างหมด สถานการณ์ของบริษัทซัพพลายเออร์ที่ผลิตชิ้นส่วนให้กับ Boeing ก็คือ Spirit Aerosystem ก็รอต่อไปไม่ไหวนะครับ ส่งผลให้มีการประกาศปลดพนักงานในเมื่อคืนที่ผ่านมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย คน ซึ่งใน หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนเนี่ยนะครับ แกะเข้าไปดูก็จะพบว่าจะปลดที่สำนักงานใหญ่ที่วิชิตาแคนซัสเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ คน นะ สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เขาพบว่าหลังจากที่เจอวิกฤตเกี่ยวกับเรื่องเครื่องของ เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ เกิดอุบัติเหตุโศกนาฏกรรมตกจนกระทั่งมีคำสั่งให้ชะลอการผลิต หรือว่าตกลงแล้วจะเอายังไงจะผลิตต่อหรือไม่ผลิตต่อ ก็เลยทำให้บริษัทดังกล่าวเนี่ยต้องลดอัตราการผลิต ชิ้นส่วนลำตัวที่ใช้ประกอบเจ้าเครื่อง Boeing รุ่น เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ เนี่ยจากเดิมเคยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยูนิต ลงมาเหลือแค่ เจ็ดสิบห้า ยูนิต นั่นหมายความว่ากำลังการผลิตของเขาลดลงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่เคยผลิตได้เต็มที่และป้อนให้กับทางด้าน Boeing นะจากตรงนี้เองนี่นะครับตัวต่อไปที่มันเป็นตัวฟันธงว่าไปต่อไม่ได้ต้องปลดคนและรัดเข็มขัดก็คือยอดขายนั่นเองครับ Spirit Aerosystem Holding นั้นได้เปิดเผยออกมานะครับว่ารายได้รายไตรมาสของ Spirit Aerosystem Holding เนี่ยมีอยู่ที่ หกร้อย โทษนะฮะ สองหมื่นหกร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท ซึ่งไอ้เจ้าตัวเลขเนี่ยมันต่ำกว่าที่เขาประเมินไว้ว่ารายได้รายไตรมาสของบริษัทนี้น่าควรจะมีที่ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านบาทขึ้น แต่ล่าสุดนี้ปรากฏว่าทำได้แค่ สองหมื่นหกร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับในไตรมาสที่สอง ซึ่งก็เพิ่งผ่านพ้นไปแต่ตอนนี้ผลประกอบการเริ่มประกาศออกมาเนี่ยเขาพบว่าในไตรมาสที่สอง บริษัท Spirit Aerosystem Holding เนี่ยนะครับมีผลการดำเนินงานขาดทุนสูงถึง สองร้อยห้าสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐอ่ะนาทีนี้เอา สามสิบสอง คูณก่อนจะเพิ่ง สามสิบเอ็ด เนี่ยนะฮะก็แสดงว่าขาดทุนถึง แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทในไตรมาสที่สอง และการขาดทุนตรงนี้เนี่ยนะครับมันไปสอดรับกับยอดขายของบริษัทนี้ที่จะต้องส่งไอ้เจ้าชิ้นส่วนให้กับ Boeing เนี่ยนะฮะยอดขายตกลบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สองของปีนี้ ขณะที่ไตรมาสที่สองปีที่แล้วบริษัท Spirit Aerosystem ยังมีกำไรอยู่เลยนะฮะไตรมาสที่สองปีที่แล้วเนี่ยเขามีกำไรอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ล้าน แต่ไตรมาสที่สองปีนี้เขามีผลขาดทุน แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท โอ้โหเยอะมากๆครับ <laughs> เยอะมากๆจริงๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นสถานการณ์ของธุรกิจซัพพลายเออร์ให้กับอากาศยานหรือเครื่องบินทั่วโลกตอนนี้เนี่ยนะครับอยู่ในสภาวะที่ไม่แตกต่างกันเลย ไม่ลดต้นทุน คุณก็ต้องปลดและ ปรับรูปแบบการทำงานใหม่ แม้แต่อากาศยานโมเดลรุ่นต่อไปที่จะต้องร่วมทำงานกับบริษัทผู้ผลิต ก็จะไม่ผลิตเครื่องบินที่เป็นขนาดใหญ่ๆเลย มันถึงเป็นจุดจบและจุดตายและปิดฉากของเครื่องบินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกจากทั้งสองค่าย ซึ่งก็คือ Boeing เจ็ดสี่เจ็ด และ เอ สามแปดศูนย์ Airbus เพราะฉะนั้นก็สะเทือนมาถึงซัพพลายเออร์ของคนที่ผลิตชิ้นส่วนเครื่องบินกันทั้งสิ้นนี่แหละครับนะฮะว่าในที่สุดเขาก็ไปต่อไม่ได้และจำเป็นที่จะต้องปิดอย่างนี้ตัวลงด้วยนะครับ